สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
บุญพลานำพาชีวิต พ้นความมืดมิดให้เรามีจิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจ ของพุทธศาสนา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กาทินะจีวรทุสัง
สังฆสะ
สังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กะ
กฐินะจีวระทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิคาเหทวาจะ
อิมิอิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กะทินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจัก
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนาน
สาธุ
มหาการทานสืบสานพระศาสนา รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมา ปลื้มสุดใจจวบจ